คลิปเฉพาะกิจการตั้งนาฬิกานะครับดิจิตอลของ XWOLF250PRO นะครับทำตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกมาทางซ้ายมือนะครับ กดที่นะครับซ้ายมือ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ฝั่งนาทีจะกระพริบนะครับ แล้วหลังจากเราตั้งฝั่งนาทีแล้วสมมติตั้งเป็น 51 นะครับ จากนั้นก็มาทางซ้ายครั้งหนึ่งกดทีเดียวครับ ก็มาที่ฝั่งชั่วโมงพอฝั่งชั่วโมงกระพริบปั๊บก็มาตั้งฝั่งนี้ครับ เราเอา 11 นาฬิกานะครับ 51 นาที จากนั้นแล้วเนี่ยให้เราเซตกลับไปที่ฝั่งนาทีอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นพอเราตั้งตามที่เราต้องการได้หมดแล้วเนี่ย ให้เรากลับมาที่ปุ่มเซตซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งแล้วกดค้างไว้ 5 วินาทีครับ 1 2 3 4 5 นะครับ เราก็จะได้นาฬิกานะครับตามที่เราต้องการนะครับ ให้จำไว้ว่าก่อนจะลงมือเซตก็กดฝั่งนี้ 5 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาตั้งนาทีนะครับ แล้วก็กลับมากดทีหนึ่งแล้วก็ไปตั้งชั่วโมงนะครับ แล้วก็กลับมากดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้นาทีเนี่ยกระพริบอีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นก็มากดเซตไว้ 5 วินาทีนะครับ เป็นอันใช้ได้ครับ